สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวเล่นอยู่บ้านแม่ครับ จะเข้ามาทำกับข้าวกินตอนเย็น วันนี้ก็จะมี ก้อยเห็ดครับ จะทำก้อยเห็ดนางฟ้าแล้วก็ป่นปลาทูครับ ก่อนอื่นก็ต้องก่อไฟไว้ก่อนครับ ไว้ แม่จะมานึ่งข้าวเหนียวด้วยครับ คราวนี้แม่ไปรับหลานอยู่โรงเรียนครับทำรอก่อนแป๊บหนึ่งบรรยากาศบ้านแม่อย่างดีเลยครับ วันนี้ลมเย็นชิวๆเลย ผมก็ชอบมาทำกับข้าวอยู่บ้านแม่ครับ เพราะว่ามีเตาถ่านด้วยบ้านตัวเองไม่มีนี่ก็ซื้อผักมาหลายอย่างครับ มีหัวปี เห็นบ้านแกไม่มีหอมก็ซื้อหอมมาเลยครับ มีปลาทู มีพริก มีมะเขือเครือครับ เห็ด แล้วก็อีกหลายอย่างครับ มี สมผักด้วยครับ ของชอบผมครับ ผมชอบทำน้ำพริกกินครับ มันนัวดิ นี่ก็ไปใส่ ก่อนอื่นก็ นั่งรอไฟเตาถ่านติดครับ ก็จะมาล้างผักล้างอะไรก่อนครับ รอ ใส่เกลือล้างให้มันสะอาดครับ ก่อนที่เราจะนำมาปรุงอาหาร ตอนล้างตอนซอยก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ พี่น้อง เพราะว่าถือกล้องมือเดียวครับ เตรียมเขียงเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมซอยเลยครับ ต้นหอมผักชีผมก็จะ ไว้ซอยใส่ก้อยครับ ก่อไฟตั้งนานไม่คุที่ครับ เดี๋ยวล่างเห็ดล้อก่อนครับ เห็ดนี่ก็จะแบ่งไว้ต้มจิ้มครับป่นปลาทูครับ ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงผมก็จะก้อยกินครับ ชอบกินครับเห็ดมันหอมมันนุ่มดีครับ นี่ก็สำหรับใบก้อยครับ หั่นเราไปต้ม
เองไม่เอาอันนี้หนึ่งเลยเลย
แม่มาทานไม่ติดสักทีครับ แม่เลยมาก่อให้ใหม่ครับ
ย่าง
ให้แม่มาช่วยแล้วครับ
แล้วแต่แม่
หอมโอ้ยปางแห่มาตั้งหลาย
ไม่รู้ผมซื้อมาไหม
กินกับข้าวบ้านๆนี่อร่อยเด้อดีเด้อพี่น้อง กินแต่อะไรก็อร่อยครับ เอาแม่ก็หวีใหญ่เลยครับกลัวไฟไม่ติดครับ ปลาทูก็เตรียมย่างไว้ครับ
ไม่ได้ใส่ไม่
นี่ก็มีหอมมีพริก มีมะเขือเทศ มีกระเทียมครับไว้ขั่วครับ เอาไว้ตำป่นปลาทู นี่แม่ก็แบ่งไฟมาให้อีกเตานึง ผมจะได้ย่างปลาทูขั่วพริกครับ
ร้อนแล้วก็นั่น
อีกเตานึงแม่ก็ จะนึ่งข้าวเหนียว นี่ก็ขั่วไว้ก่อนครับ รอพักเย็นแล้วค่อยไปปอก นี่แม่ก็นึ่งข้าวเหนียวกินครับ วันนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆ ตะป่นปลานี่คือจะเข้ากันอยู่ครับ จำคำใหญ่ๆจักหน่อย
ไม่ต้มเตาแก๊สก็ได้มันด่วนกิน
หืมหืมไม่ด่วน
นี่ก็นั่งรอปลาสุกครับ ไม่นานก็จะสุกแล้วครับ ปลาทูสุกง่ายครับ คุณ นี่ครับก็เตรียม ต้มเห็ดครับ ต้มเห็ดแล้วค่อยก้อย ก็มีผักหลายอย่างครับไปกินกับแกล้ม นี่ก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็ก้อยเห็ดผมครับ นี่ก็ป่นปลาทู ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ มากินด้วยกันครับ